คำหมื่นบอกว่า คำหมื่นนะคะ เล่นน้ำเพลินไปหน่อยนะคะ ได้ชนกระติกน้ำของคุณแม่นะคะ แตกเลยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ พบกับเราช่องพังคำหมื่นนะคะ วันนี้เราจะ มาดูคำหมื่นน้องบัวตองของเรานะคะ เป็นงานแรกนะคะ เป็นงานแรกของน้องบัวตองของเราที่ได้แห่สองเชือกที่โดยไม่มีเพื่อนๆเลยนะคะ เรามาลุ้นกันนะคะว่าน้องบัวตองของเรา จะทำได้ดีแค่ไหนนะคะ มาเข้ามาเป็นกำลังใจให้ น้องๆช้างของเราด้วยนะคะ ขบวนของเราก็เริ่มแล้วนะคะ เป็นงานเล็กๆนะคะ แต่อบอุ่นมากๆเลยนะคะ ในระหว่างทางนะคะ พระอาจารย์ท่านกลัวนะคะ กลัวน้องๆช้างของเราร้อนนะคะ ก็ได้มีรถดับเพลิงได้ฉีดถนนนะคะ เพื่อไม่ให้ร้อน น้องช้างไม่ให้ร้อนนะคะ เพื่อน้องช้างของเราไม่ร้อน จะได้เดินสะดวกสบายนะคะ ก็ได้มีรถดับเพลิงนะคะ ได้มาฉีดน้ำบนถนนให้ของเราตลอดเส้นทางเลยนะคะ อืมนะคะ จะเป็นถนน น้ำเปียกนะคะ ถนนไม่ร้อนนะคะ ท่านพระอาจารย์ท่านดูแลน้องช้างของเราดีมากๆเลยนะคะ มีทั้งอาหารนะคะ อืมค่ะ ขบวนของเราก็ได้เริ่มแล้วนะคะ ถึงจะเป็นขบวนเล็กๆ เป็นงานเล็กๆ แต่ก็อบอุ่นนะคะ วันนี้ บัวตองค่ะ วันนี้บัวตองของเราได้เป็นนางเอกนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ เจ๊คำ เจ๊คำเหมือนของเราพี่ใหญ่ของเรานะคะ คอยติดตามน้องอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ ขบวนของเรา ขบวนของเราก็เริ่มแล้วนะคะ มีคุณแม่นะคะ แห่พระเวทนะคะ พระเวสสันดรนะคะ เพื่อทำเพื่อที่จะไม่ลืมนะคะ ไม่ลืมประเพณี บ้านเราเองนะคะ
มันมีดอกโควิดหอนกูคนไว้
อาจจะไม่ใหญ่นะคะ อาจจะไม่ใหญ่ แต่ก็ต้องทำนะคะ เพราะเป็นประเพณีของเราทำมาตั้งแต่โบราณนะคะ ตั้งแต่โบราณเลยนะคะ
เอาอยู่ใส่แย่เสียง
นี่นะคะ ระหว่างทางของเรานะคะ ก็ได้มีรถดับเพลิงนะคะ คอยฉีดน้ำนะคะ คอยฉีดน้ำรอนะคะ ก่อนที่น้องช้างของเราจะได้เดินมานะคะ รถดับเพลิงของเราก็ได้ทำหน้าที่นะคะ ได้ทำหน้าที่เพิ่มอากาศนะคะ ไม่ให้ร้อน เพื่อไม่ให้น้องช้างของเราร้อนนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณท่านพระอาจารย์นะคะ ที่คอยช่วย support น้องช้างของเรา ดูแลน้องช้างของเรามีทั้งอาหาร ระหว่างข้างทางที่เราเดินก็มีอาหารมีน้ำนะคะ มีน้ำให้ควานทาน มีน้ำให้น้องช้างของเราได้เล่นนะคะ ถึงอากาศจะร้อนนะคะ แต่ก็มีน้ำให้น้องของเราได้เล่นนะคะ <laughs> น้องอาจจะมีเสียงน้องหมาแทรกเข้าไปก็ต้องขอโทษขออภัยแม่แม่พี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ขบวนของเราก็เริ่มเดินมานะคะ ถึงจะเป็นขบวนเล็กๆ แต่ก็อบอุ่นมากๆเลยนะคะ ระหว่างทางดูแลน้องช้างของเราเป็นอย่างดีนะคะ น้องบัวตองของเรานะคะ เก่งมากๆเลยค่ะ ตอนนี้เก่งมากๆเลยค่ะน้องบัวตองบอกงานนี้งานสบายมากๆเลยค่ะ น้องไม่กลัวนะคะ น้องไม่กลัว มีพี่ใหญ่คอยเดินตามตูดนะคะ มีพี่ใหญ่คอยดูแลนะคะ พี่ใหญ่ของเราสบายๆนะคะ <laughs> น้องช้างของเราคงบอกว่ากลัวพระอาจารย์ร้อนนะคะ อาบให้พระอาจารย์ของเราด้วยนะคะ <laughs> กลัวนะคะ กลัวร้อนนะคะ คำหมื่นบอกนะคะ
ก็ได้ท่านทุกสิ่งทุกอย่างท่านแม้กระทั่งลูกท่านแม้กระทั่งเมีย
คำหมื่นนะคะ เล่นน้ำเพลินไปหน่อยนะคะ
พุทธศาสนาการท่าน
ได้ชนกระติกน้ำของคุณแม่นะคะ แตกเลยนะคะ
การทำบุญทำท่านที่ยังที่สุดในพุทธศาสนาสืบต่อเนื่องมาจากพระเวสสันดรชาดกไปท่านแม้กระทั่ง
ก็ต้องขอโทษขออภัยแม่ๆด้วยนะคะ คำหมื่นบอกหนูไม่ได้ตั้งใจนะคะ หนูไม่ได้ตั้งใจค่ะ ได้ทำกระติกน้ำของคุณแม่นะคะ เสียหายนะคะ มัวแต่เล่นน้ำนะคะ ไม่ยอมมองเลยนะคะ ไม่ยอมมองกระติกน้ำของแม่ๆเลยนะคะ คุณแม่เขาบอกว่าไม่เป็นอะไรค่ะ
วันนี้เท่ากับได้ทำบุญเกี่ยวกับบุญพระเวสสันดรชาดก แม่ที่การแม่พระเวสสันดรกระเบื้องการเทศนาอยู่ ชาดก ที่สามกัน
อ้อยไปถามแม่จะเอาค่ากระติกน้ำขึ้นบ่เนาะ <laughs> ถามเพิ่นแน่ ถ้าเพิ่นเอากระจายค่ากระติกน้ำกระติกน้ำชำรุดนะคะคำหมื่นทำนะคะคำหมื่นทำกระติกน้ำของคุณพ่อนะคะแตกนะคะ
ท่านทำบุญที่พระพุทธองค์ได้
ตกออกจากบนโต๊ะนะคะมัวแต่เล่นน้ำนะคะ
เทศนาเรื่องพระพุทธชาดก พระพุทธดรท่านทำบุญทำท่าน
มัวแต่เล่นน้ำนะคะไม่ได้มองกระติกน้ำนะคะ
ท่านแล้วก็ท่านโลกท่านแล้วก็ท่านเมีย นั่นก็คือการทำบุญที่ใหญ่ใหญ่ที่สุดในโลกกูใน
เราก็จะไปถามนะคะ
ในโลกก็ว่าได้ ในการทำบุญทำบุญของ
เราก็จะไปถามค่าเสียหายของกระติกน้ำของคุณแม่นะคะ
พระศาสนาก็ว่าได้
คำหมื่นก็ได้ทำค่ากระติกน้ำ นี่นะคะ ทำ
ในโซเชียลคือไรวะยายกระติกนะ
กระติกน้ำแตกนะคะคุณแม่บอกว่าไม่ไม่เอาค่ะนะคะ
ในตอนนี้บ้านเฮา เฉียงเหนือหรือว่าบ้านเฉียงเหนือ
ไม่เอาท่านใจดีมากๆเลยนะคะ
ก็ได้ร่วมอกร่วมใจกันทำบุญ
คำหมื่นได้ทำกระติกน้ำแตกนะคะ
ท่าน
เราก็ได้มาถามนะคะเราจะมาชดใช้ค่าเสียหายนะคะแต่แม่แม่ท่านบอกว่าไม่เอานะคะ
ที่ยิ่งใหญ่ของพระเวสสันดรชาดก ขึ้นมา
ไม่เอาไม่เป็นไรนะคะ
เพื่อเป็นการทำบุญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในเรื่องของพระพุทธศาสนา
นี่นะคะเจ้าของเขานะคะเจ้าของของกระติกน้ำนะคะ
การทำบุญที่
เป็นคุณพ่อกับคุณแม่นะคะ
เต็มไปด้วยความบริสุทธิ์เต็มไปด้วย
คำหมื่นมัวแต่เล่นอ่างน้ำตรงนี้นะคะ
การท่านที่ ปราศจากมลทิน
เล่นน้ำโดย
เพื่อการ
ลืมมองว่ามีกระติกน้ำตรงนี้นะคะได้ชนตกแตกนะคะ
ท่านทำบุญในพุทธศาสนา
ท่านบอกว่าท่านไม่เอานะคะ
การท่านที่ยิ่งใหญ่ที่สุด
ไม่เอาค่าเสียหายนะคะ
ในการทำบุญ
ขอบคุณหลายๆนะจ๊ะขอโทษหลายๆนะจ๊ะ
ก็เป็นหยัง
ขอโทษหลายๆนะพ่อ ท่านบอกว่าไม่เป็นอะไรนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะแม่ขอบคุณค่ะ
จ้าไม่เป็นไร